รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ฮะ
ดีใจครับผม
ดีใจมากครับได้รับมอเตอร์ไซค์แล้วจะไปต่อยอดสร้างอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ต่อครับ
ก็รู้สึกดีใจครับใช้ขับขี่มาทำงานนี่แหละครับ
ผู้โชคดีเหล่านี้ เกิดขึ้นได้ทุกวันที่นี่และคุณอาจเป็นคนต่อไปเพราะ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามแจกเยอะ แจกจริงแจกทุกวันแจกต่อเนื่องกันตลอดปี
ส่งฝามาเยอะๆแค่เขียนบีบส่ง
ส่งมาเรื่อยๆนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนผมก็ได้ครับ
และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด คุณต้องตาบางผาจานจากจังหวัดมุกดาหาร แล้วมาลุ้นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
ม
ม
แจกจริงแจกจริงนะชิสา
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนแจกต่อเนื่องยาวไปจนถึงสิ้นปีเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องคนไทยที่สนับสนุนอุดหนุน CARABAODANG จนมียอดขายเป็นที่หนึ่ง
สุดยอดเลยครับ
อ่ะดื่มทุกวันก็ส่งได้ทุกวันนะคะ
ถูกต้องเลย
ส่งฝา CARABAODANG ก็ได้ฝาคาราบาวคันโซก็ได้แล้วทุกๆวันเนี่ยเราก็แจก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 ต่อเนื่องถึงสิ้นปีเพื่อช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพค่ะ
เออ ใช่ นี่เลยครับและที่แจกทุกวันอย่างที่คุณชิสาย้ำไปก็คือมอไซค์ลาย Limited Edition Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้างั้นใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้อย่ารอช้าไปติดตามเลยครับพี่น้องครับ โกยเลยครับ
โกยสูงๆเลยค่ะวันนี้จะหาผู้โชคดีที่จะได้มอเตอร์ไซค์ลาย limited edition ไปบอกเลยว่ากองฝาเยอะขนาดนี้ถ้าใครส่งมากก็มีสิทธิ์มากค่ะ
ส่งกันมาได้อีกนะคุณผู้ชมนะโอ้โห ยังมีโอกาสอีกเยอะแต่วันนี้จะเป็นของใครลุ้นกันครับ
จะเป็นผู้โชคดีฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซ
เอ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วได้ยัง
โอ้ ได้แล้ว
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ผู้โชคดีก็คือคุณทักษิณ ชัยชนะจากจังหวัดชัยนาท โอ้โหดีใจยินดีด้วยนะกับผู้โชคดีครับ
ใช่ค่ะถ้าใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกติกา
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาละครับเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นก็คือพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยแจกจริงทุกวันห้าพัน
ห้าพันบาท
บาท วันนี้เขาจะไปแจกกันที่ไหนจังหวัดไหนติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งแต้จังหวัดยะโสธรวันนี้ค่ะมาพบกับเกมต่อดีมีโชค ผู้ร่วมสนุกของเรานะคะ ต้องต่อจิ๊กซอว์ตามภาพที่ได้ ใครทำได้ถูกต้องและเร็วที่สุดรับไปเลย ห้าพัน บาท ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะเร็ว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 เออนั่นนั่นนั่นเออนั่นเร็ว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 เออนั่นแหละนั่นแหละคุณเอง ยี่สิบเก้าวินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เออเออนั่นนั่นนั่นเออเออ เออ แม่ยกยกอ้า เร็วเร็วเร็วแม่ หนึ่งนาทีสี่สิบสองวินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เร็ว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  เออ จับเออ หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีค่ะ เออเออหาข้างล่างไปหมุนตั้งลงมาอันนี้อยู่ข้างเออไป เฮ้ยเฮ้ยพูด หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาที เออเออเออเร็วเร็วเร็วเออเดี๋ยวกลับไปเออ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 เร็ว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 พูด และเวลาที่พี่ปุ๋ยทำได้คือ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ เอาละค่ะและเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะรับไปเลยกับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทพบสาวบ่าวแดงพบโชคทั่วไทย